จับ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 มา อ่ะจับ จับมา ท้ายสามตัวนะครับ ดูท้ายสามตัว ห้านะครับ เจ็ดนะครับ ไหนอีกตัวหนึ่ง
แดง
แปดนะครับ พันเอาใส่ไหมใส่ไหมพันเอาใส่ไหมลูก ท้ายสามตัวแล้วนะครับ แนะนำแนวทางนะครับอาจารย์พบ เลขลาวสตาร์นะครับอ่ะจับท้ายสองตัว อ่ะ เลขท้ายสองตัว สองตัวโอ้สองตัวกับสองตัวจริงๆด้วย อ่า เลขอะไรเอ่ยเลขหกครับเลขหกนะครับ ดูเลขหกนะครับ เลขเก้านะครับ อาจารย์พบสวัสดีครับ